สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ แอดมินเอก็นำเลขหลักกิโลมาฝากแฟน FC นะคะ สำหรับเลขหลักกิโลก็ให้โชคกับชาวสุรินทร์อีกแล้วนะคะ ให้รางวัลที่ 4 กับชาวสุรินทร์อำเภอรัตนะนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็เลยเอามาฝากแฟน FC นะคะ เพราะเห็นว่าตัวเลขไม่เยอะนะคะ ก็เลยเอามาฝากแฟน FC ทางช่องนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะ แอดมินเอก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะ เอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ FC นะคะ สำหรับเลขที่ชาวสุรินทร์นะคะ ที่ถูกรางวัลที่ 4 นะคะ คือเขามาขอเลขบอกว่าเป็นหนี้นะคะ พ่อแม่เป็นหนี้เยอะ ก็เลยอยากถูกอยากใช้หนี้นะคะ แล้วก็เอาธูปมาด้วยนะคะ ธูปเสี่ยงทายนะคะ ก็จุด แล้วก็เอาเลขธูปที่ตัวเองจุดนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก็ได้มันมีเลข 4 5 ใบนะคะ ก็เอาหมดเลยนะคะ ก็เลยได้รางวัลที่ 4 5 ใบนะคะ ก็เลยได้มาแก้บนด้วยรำนะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ เขาก็ขอ 12 ล้านนะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเลขที่เขาหวัง 12 ล้านชอบไหมนะคะ สำหรับตัวเลขอยู่แอดมินเอก็ลงให้แล้วนะคะ อยู่ท้ายคลิปนะคะ เพื่อนๆหรือ FC เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากคนละแชร์คนละไลค์นะคะ ให้กับแอดมินเอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอสำหรับเพื่อนที่เข้ามานะคะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ แอดมินก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอเนาะ กดติดตามแล้วก็ไปแตะที่รูปกระดิ่งนะคะ เวลาแอดมินเอลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับทางช่องน้องเอพารวยเนาะดูอาจจะพูดไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่เข้าทุกคลิปนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวดที่ทำนะคะ อันนี้แฟน FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ลองไปย้อนดูได้นะคะ แตก 3 ตัวก็เกือบทุกงวดเหมือนกันนะคะ สำหรับเลขธูปนะคะที่เขาจุดได้นะคะ เลข7นะคะมันหักตรงปลายนะคะมันหัก มันก็เลยเป็น124นะคะแต่เขาบอกว่าเขาซื้อทั้ง124ทั้ง724นะคะอันนี้สำหรับคนที่มาแก้บนนะคะบอกว่าเอาทั้งสองอย่างเลยนะคะ124กับ724เพื่อนๆ FC ก็ลองพิจารณาดูนะคะเลขก็ไม่เยอะนะคะถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับเลขธูปเนาะ สำหรับเลขที่เขาเห็น โผล่ออกมาแดงปาดนะคะยายนะคะเป็นคนมองเห็น แดงนะคะคือ57นะคะแล้วก็ยายตกใจมากเลยนะคะยายบอกว่า แดงปาดแล้วมากระทบที่ตานะคะจนคนแห่มาดูนะคะโดยไม่สนใจนางรำเลยนะคะ นางรำก็รำไม่ได้ถึง10 นาทีก็ไม่รำนะคะรำไม่ได้ไม่มีคนดูนะคะ ทางแอดมินเอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดี ได้เงินเทวดามาใช้นะคะ สวัสดีค่ะ